โอ้หน้างานจัดเต็มมากเลยทั้งป้ายแล้วก็ไฟนะครับพี่น้อง วันนี้บ้านตูมนะฮะบ้านตูมแม่นบ่ อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ร้านค้าเยอะแยะเลยนะพี่น้องสามารถมาตะเวนกับมาหากินเขาอยู่หน้างานก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นถนน ติดถนนแค่ไหนคือติดถนนเลยนะครับพี่น้องจอดรถตามไล่ทางได้แต่ว่าต้องดูความระมัดระวังความปลอดภัยนำด้วยครับ ต้องดูความปลอดภัยของรถและตัวท่านเองด้วยนะครับ การที่จอดรถ ต้องดูด้วย นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นถนนเส้นใดนะฮะแต่ว่าพี่น้อง มาสะดวกเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับก็จอดอยู่วัดก็ได้ค่อยย่างมาเอาก็ได้พี่น้องสบายและก็ปลอดภัย นะครับ นี่นะครับเป็นถนนเส้นนี้ สวัสดีแม่วันนะครับ นี่นะครับ ก็ไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเมื่อนี้เฮา มีงาน ใหญ่อยู่ที่ นะครับอำเภอจักราชนะครับเดี๋ยว ซื้อหมู่บ้านจำว่าใด พี่น้องสามารถติดตามในหน้าเพจได้เลยนะครับว่าที่ไหนนะครับจะไลฟ์สดบรรยากาศสดๆที่พี่น้องได้เบิ่งหน้างาน นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในนะฮะ สวัสดีครับ สถานที่โอเคนะฮะพี่น้องไม่มีโคลนตมเป็นพื้นหญ้า นะครับ ร้านค้าเยอะแยะ นะครับมีทุกอย่างที่ทุกท่านอยากรับประทาน นะครับ หมอลำใจเกินร้อยครับ ตอนนี้ทีมงาน คุณพ่อคุณแม่กำลังจัดเตรียม ป้าย ไวนิลนะครับแล้วเดินเข้ามาก็สิเป็นประมาณนี้ บ่ลำบากจนเกินไปพี่น้อง ปูสาดก็ได้สะดวกอยู่ นะฮะ เอาคาปูชิโน่เย็นครับ หวานจักหน่อยแล้วพอ หวานมันจักหน่อย หวานแต่ไม่หวานมาก เติมกาแฟกัน ท่านมาแล้ว มาตอนนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าอาหาร พ่อค้าแม่ค้าเตรียมไว้พร้อมเบิดทุกอย่างแล้วนะครับ นะฮะรับพี่น้องได้ประมาณ เกือบพันหรือว่ามากกว่าพันเลยพี่น้องมาหลายๆพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหม่องนั่งสิบ่มีหม่องยืนนะครับตอนนี้มายังทันนะครับ ฉากเข้ากำลังติดตั้งไฟแสงสีลำโพงเรียบร้อย นะครับเหลือแค่ฉากแล้วก็เวทีขั้นบันไดนะครับติดตั้ง ไม่นานก็พร้อมนะครับวันนี้เราทำการแสดงสอดแจ้งเด้อพี่น้อง และใครท่านไหนที่ยังไม่ได้เหมา เดือนพฤศจิกาสามารถ เหมาได้เลยนะครับ หรือผู้ใดเหมาแล้ว สามารถรอชมในกลุ่มได้เลย ขอให้ปลอดฝนนะครับขอบคุณครับวันนี้ต้องปลอดฝนแน่นอนนะฮะ เพราะว่าช่วงกลางวันฝนโปรยลงมาแล้วนิดเดียวเพราะว่าเป็นฝนที่มาลอยมาตาม ออกมากับเมฆอะมากับเมฆฝนนิดเดียวฮะ เรียนเชิญนะครับ พี่น้อง นี่เป็นสัญญาณว่าพวกเราพร้อมแล้วอีก 30% ตอนนี้พร้อมแล้ว 70% นะฮะเหลือติดตั้ง ระบบต่างๆ นะครับนี่ไฟเวทีนะสถานที่เราก็พร้อมนะฮะอาจจะคลุกคลาจักหน่อยแต่ว่าบ่เป็นอุปสรรคที่พี่น้อง พี่น้องเอาสาดหนุ่มสาดยังมาปูได้ก็นั่งสำบายสอดแจ้ง นะฮะเด็กจักหน่อยก็ฟังล่ำเต้นหน้าฮ้านแบบนี้นะครับ รอในกลุ่มแล้วโอเคครับ นะฮะอันนี้เป็นลานในหมู่บ้านนะครับเมื่อนี้อยากให้พี่น้องมาหลายๆมาซอยให้กำลังใจซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเด้อนะครับอยากให้มากันเยอะๆนะพวกเรา มีงานเสมอนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีและอยากให้พี่น้องออกมาม่วนนะครับมา ปีละเทื่อสองเทื่อครับสถานที่หม้องนี้เพราะว่าเราไปหลายที่ อยากให้ทุกคน มาเบิ่งนำกัน อำเภอจักราชครับน่าจะบ้านตูมเด้อถ้าจำบ่ผิดผมลืมว่าบ้านอีหยังอ่านมาแล้วเด้ แต่ว่าจำได้อำเภอจักราชห่างจากตัวเมืองโคราชนี่20กว่ากิโลนะครับเดินทางไม่ไกลและใช้เวลาไม่นานเพราะว่าถนนซีเลนสะดวกสบายพี่น้องมากกระจอดจึกแล้วก็เลียนเขานาหานเลยนะครับ แดดลมลมตกปลอดโปร่งโล่งสบายเดินทางสะดวกเด้อ เอากาแฟก่อน เท่าไหร่ครับพ่อ ครับ ขอบคุณ ฟ้า ที่มีเธอ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆเวทีกันนะครับ เมื่อวานเจอพี่บอยหล่อมากวันนี้มาเจออีกได้นะครับ มาเจออีกมาได้ทุกวันเลยตามมา ได้ทุกมือ นะครับ คุณพ่อไปอาบน้ำที่ไหน ไปอาบสายวัดบ่ เขาว่าไปวัดย่างไป เรียกหน่อยก็ไปวัด โอ้โทรศัพท์ร้อนมากเลยทุกคน ถ้าเป็น iPhone นี่ถ้าโทรศัพท์ห่อนแห้งแล้ว มันเสียนตัดได้พี่น้อง นะครับพี่น้องเอาเป็นว่าให้พี่น้องฝ้าวมาก่อนทุ่มหนึ่งเด้อมาเตรียม หมองอยู่หมองเศร้ามาแบบ